สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับกับเราสองคนผมกุลิง
แล้วก็อยู่ในเวลาเดิมในรายการแรงข้าวรอบเกาะค่ะ
ครับตั้งแต่ตี 4ถึงตี 5:30โดยประมาณทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์เป็นรายการสดนะครับ
ค่ะ
เลือดจากนั้นเนาะเนื้อจากนั้นก็เป็นรายการเป็นเทปที่เรามาออกอากาศซ้ำรายการแล่งข้าวรอบเกาะครับ
เป็นเทพค่ะ
รายการนี้ก็มีเรื่องราวน่ารู้สาระความเป็นไปทางไล่เล่ในวงในเกาะภูเก็ตบ้านเรา
ค่ะ
ท่านผู้ชมที่จะมีส่วนร่วมกับรายการของเราไม่ว่าแจ้งข่าวคราวอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความเป็นอยู่เดือดเนื้อร้อนใจพบอะไรแค่ไม่ทุตองไม่ชอบมาพากลก็แจ้งมาทางรายการของเราได้โดยกัน
ค่ะ ถ้าจะโทรเข้ามาคุยกับเรา
ครับ
ก็โทรมาได้เลยที่ 076 9 9 2 1 2 9 2 1
ก็บอกว่าเบอร์โทรนี้สามารถโทรศัพท์กับเราได้ตลอดเวลา
ค่ะ
นี่ข้าวนี้เป็นเรื่องของซ่องพวกเมีย
ค่ะ
เมียแจ้งจับพัวเบาะตำรวจเอาไม้ซ่านจับชีพลูให้เราว่าดิพวกไปยกตรงนั้น
อ่า
ไปจับตาตำรวจตามไปจับพ่างเขาตัวเองมีไม้จับอยู่ด้วย
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 ที่ผ่านมาพันตำรวจตรีกิตติภูมิทินทล่างพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรทะล่างครับก็ได้รับแจ้งจากนางสาวฤดีมาศผู้หญิงคนนั้นนะครับใส่เสื้อนี่นะ
น้องแยม น้องแยม
หรือว่าชีเยมสุเมงเมงเมงสุเมงนามสกุลนะ
ค่ะ
อายุ 22 ปีบ้านอยู่แก่หมู่ซี่ตำบลเทพกษัตรีก็แถวบันเขียนบันดอนแถวนี้
ค่ะ ค่ะแจ้งว่าเพื่อก็เล้ง
แจ้งว่านี่ตำรวจให้ไปจับกุมที่ท่าไอ้ตันหรือว่าอภิวัตเนี่ยพวกเขาหนุ่ยเอง
ค่ะ อายุ 21 ปี
นายตันบุตรมณีอายุ 21 ปี
ค่ะ
พวกนี้อ่อนกับเมียปีนึง
ค่ะ
นะครับบอกว่านายตันบ้านอยู่บ้านเลขที่60 หมู่ 8ตำบลเทพกษัตรีตอนนี้มันลบนี่ไม้ซ่านอยู่แค่เกาะแก้ว
ค่ะ ค่ะ
ไปยบอยู่แค่ซอยมัสยิดเกาะแก้วไปตาเรารู้ว่าอยู่แค่นั้นไปจับตา
อ่าค่ะ ก็ ค่ะ
หลังจากรับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตรวจสอบหมายจับของศาลจังหวัดภูเก็ตลงวันที่ 7 มีนาคดีของนายอภิวัตรด้วยตันบุตรมณีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
และยังตรวจพบว่ามีไม้ซ่านจังหวัดภูเก็ตลงวันที่ 7 อีกฉบับหนึ่งเป็นไม้ของผู้แจ้งคือนางสาวฤดีมัตผู้เป็นเมียเนี่ยอีกหนึ่งไม้
ค่ะ อ๋อ มีหนึ่งไม้ของตัวเองกัน
ในข้อ 5 รวมกัน
รวมกัน
ลักทรัพย์
วิ่งราวทรัพย์
วิ่งราวทรัพย์ด้วย
โดยใช้ยานพาหนะ
ครับ
เพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือพาทรัพย์นั้นไป หรือให้พ้นการจับกุม
เหตุนี้เกิดมาตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้ว
ค่ะ
วันที่ 28 กุมภาพันธ์นะแค่บริเวณทางเข้าเดอะคีรีวิลล่าแห่นนไส้บันดอน
ค่ะ บ้านดอน ถุงเสื่อม
ถุงเสื้อควนถุงเสื้อควนดีไม่ใช่ถุงเสื้อครบ
ค่ะ
แกตำบลสิ้น
แกก้วนแกก้วน
เขควรหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนำโดยรอยตำรวจเอกสุริศักดิ์ลีวิจิตรรองสารวัตรสืบสวนพร้อมผัวก็ได้จับกุมนางสาวฤดีมาศคนเจงไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะไปจับกุมนายอภิวัฒน์สามีแกตัวเองเจง
อ่า ค่ะ
นะในซอยมัสยิดเกาะแก้ววันนี้นะพอไปถึงปรากฏว่ายบอยู่ซ่อนตัวยบอยู่ในบ้านก็เลยนำตัวกลับไปยังสถานีตำรวจภูธรท่าล่างตามหมายจับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
นะนี่ก็ได้ดำเนินคดีต่อไป
นี่ สาเหตุของเรื่องของเรื่องก็คือไอ้ผู้เป็นภรรยานี่
เนี่ยผู้หญิงเนี้ย
โมโหโมโห
โกรธแค่ที่ว่าพวกคือไอ้พานุวัฒน์เนี่ย
โกรธ ค่ะ
โสม
โทรม
เลี้ยง
ทุบตีเลี้ยงด้วยลำแข้ง
แบบเลี้ยงด้วยลำแข็งเลี้ยงด้วยลำแข็ง
<laughs> ค่ะ
โสมเคใต้โสมชาวโสมเย็นโสมชาวโสมเย็นอยากกันนั่นเลยแกมึงไปหลักข้องเขาวันก่อนกูเจงให้ตำรวจจับเนี่ย
กับบันดาลโทสะ อ่าค่ะ
ว่างออกไปตำรวจจับต่างพวกต่างเมียเพราะวันก่อนช่วยกันเรื่องวันละ
ลืมไปลืมไป ค่ะ
ผู้อือตาลายเนี่ยเกิดขึ้นแล้วบอกแล้วนี่ไม่สามารถนี่ถ้าตำรวจเอาจริงนะ
ค่ะ
ทุกอย่าง
ค่ะ
จับได้เพียไม่สามารถเล็ดรอดหรือว่ารุดพ้นไปได้หรอก
ค่ะ
นะครับ